สนับสนุนโดย ซี จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของ Inside News Tonight นะคะ ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าตรงค่ะ
ถูกต้องแล้วนะฮะตอนนี้เราไปดูไฮไลท์ของเราเลยครับ บอกได้เลยว่าคู่จิ้นต้องหลบเมื่อคู่ขวัญกบสุวนันท์ศรรามคืนจอฮะ
มากันที่คู่ขวัญที่เราเคยพูดถึงดีกว่า
ครับ คือคู่จิ้นณเดชน์ยาย่าจนล่าสุดณเดชน์ก็ยอมรับว่าล่ะนะว่าคบกับยาย่าจริงอ่ะ
อืม เนาะ
อืม
ขนาดนี้แล้วอ่ะ
แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าศรราม เทพพิทักษ์กับกบสุวนันท์ล่ะฮะ
ค่ะ โอ้โห
นี่คือรุ่นแบบ
สมัยก่อนนี่ดาวพระศุกร์งี้ เหินฟ้าเรื่องพยองอ่ะ
คือคือรุ่นจับต้องยากอ่ะ
อ๋อ
ไม่เหมือนสมัยนี้นะเมื่อก่อนไม่มีแบบว่าพรีเซนเตอร์ meet and greet อะไรเหมือนสมัยนี้คู่จ้องคู่จิ้นไม่มีนะสมัยก่อนนี่คือพระเอกนางเอก
ใช่ แล้วดูสิดูภาพเขาสิ ก็คือสมวัยอ่ะ จริงๆคือดูดีสมวัยจริงๆ
อืม อ่าดูดีสมวัย
เรื่องอะไรคะ
ครับ ลองไปดูฮะเรื่องอะไร นี่ศรราม เทพพิทักษ์กบสุวนันท์กับภาพยนตร์กับละครรีเมคน้ำเซาะทรายโคจรมาครบกันครั้งแรกในรอบสิบปีนะหญิงเวอร์ชันล่าสุดนะครับถูกสร้างโดยดาราวิดีโอทั้งคู่ก็เผยว่า นะรู้สึกคิดถึงและก็ขอบคุณแฟนคลับที่ยังเรียกร้องยังให้การสนับสนุนทั้งคู่และที่สำคัญไม่อยากให้คนเอาเวอร์ชันเก่าเนี่ยมาเปรียบเทียบกันครับ
คุณสยามสังวรบุตรได้รับน้ำมหาสังจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์น้ำฝน
กบเชื่อว่ามันจะมีแรงกดดันตอนละครออกอากาศเนี่ยมันต้องมีแรงกดดันในเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างภาคใหม่ภาคเก่าตัวละครใหม่เก่าหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยยังไงก็ตามกบเชื่อว่าพวกเราทุกๆคนรวมไปถึงพี่หลุยสยามสังวริบุตรผู้กำกับด้วยนะคะรวมไปถึงทีมงานดาราวิดีโอทุกคนทีมงานเรื่องน้ำเซาะทรายทุกคนทุกคนตั้งใจทำงานมากนะคะท่ามกลางอากาศที่ร้อนขนาดนี้ <laughs> ทุกคนก็ยังเต็มที่กับงานมากๆกลับมาเจออีกทีก็ดีค่ะดีใจแล้วก็สำหรับตัวกบเองเนี่ยกบไม่ได้เล่นละครมาหกปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะกบก็ดีใจที่ได้ได้กลับมาเจอบรรยากาศเก่าๆมันทำให้เรานึกถึงตอนเด็กๆเหมือนกันว่าแบบเออพี่คนนี้เขาเคยเป็นอย่างนั้นนะพี่หนุ่มเคยเป็นอย่างนี้ตอนนี้น้องแก่แล้ว น้องโทษค่ะน้องโตแล้วพี่ก็ไม่สามารถแกล้งน้องอีกต่อไปได้แล้วจังหวะเวลามากกว่าด้วยค่ะเพราะว่าน้องณดลเนี่ยก็เกือบสองขวบแล้วค่ะเคยมีละครที่ถูกติดได้รับการติดต่อมาก่อนหน้านี้ก็ไม่สามารถเล่นได้ค่ะตอนนี้เนี่ยเป็นโดยรวมองค์ประกอบโดยรวมด้วยค่ะที่ที่เวลาด้วยความลงตัว อะไรทั้งหลายแหละค่ะ
เวลาที่เราถ่ายกันแล้วก็ มองตากันนะครับ มันก็เหมือนกับ เฮ้ยเราเจอ buddy ที่เราเคย เคยทำงานด้วยแล้วก็เชื่อมั่นซึ่งกันและกันว่า เออเราจะทำงานกันอย่างกันอย่างสมบูรณ์แบบ เราสองคนต้องขอบพระคุณมากๆเลย
ค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ที่แบบเออเข้ามา ในโลกของโซเชียลต่างๆนะครับ ที่แบบว่าแสดงความยินดีหรือว่ารอคอยพวกเรา เอ่อได้ติดตามชมละครพวกเราพูดง่ายๆคือว่าโตทันกันมา จนเดี๋ยวนี้มีลูกมีเต้ากันหมดแล้ว ก็ยังดูละครตามที่คุณพ่อคุณแม่ดู เป็นแฟนละครทั้งครอบครัวไป
จากตอนนั้นอาจจะเป็นคู่ขวัญเดี๋ยวนี้อาจจะใช้คู่จิ้นอะไรอย่างงี้
ยัง
จิ้นเหรอยังจิ้นได้อยู่เหรอ
ยังใช้ได้อยู่ไหม ฮะยังใช้ใช้ได้อยู่ใช่ไหมฮะ ครับ
จะเป็นการเหมือนเรียกกระแสคู่ขวัญคู่จิ้นอะไรมาคืนไหมพี่หนุ่ม
ไม่หรอกครับอย่างที่กบบอกครับ โดยองค์ประกอบของละครเรื่องนี้มันเป็นละครที่สามารถที่จะรับบท ที่ตรงกับเอจคืออายุของเราได้
สำหรับบทประพันธ์น้ำเซาะทรายเป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติกฤษณาอโศกสินย้อนกลับไปละครเรื่องนี้เคยสร้างชื่อเสียงไว้อย่างโด่งดังโดยที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นำแสดงโดยนาถภูวนัยและมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวช ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นำกลับมาสร้างเป็นภาพยนตร์อีกครั้งนำแสดงโดยอภิชาติหาลำเจียกและนาตยาแดงบุงา ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่องเจ็ดสีให้ทางกันตนานำมาผลิตละครเป็นครั้งแรกได้คู่พระนางอย่างตัวสรัญยูประกบคู่กับนกสินใจ ถัดมาอีก ยี่สิบ ปี ช่อง สาม ให้ทางทีวีซีนนำมาผลิตเป็นละครเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นำแสดงโดยนกฉัตรชัยและนกจริยา
ผมขอโทษเขาแล้วแต่ผม ผมไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่า
กรอง อย่าใช้อารมณ์มากนักสิจ๊ะ
โอ้โห
น่าดูนะ
จริงจะบอกว่าเนาะตลกดีนะเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เป็นพี่นกสินใจ
เออ เออ ครับ
เวอร์ชั่นล่าสุดที่ผ่านมาเป็นพี่นกฉัตรชัย <laughs>
เออ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่ไม่ไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นนักแสดงรุ่นเก่าๆเนี่ยมาเล่นกันแบบเต็มฟอร์มขนาดนี้เท่าไหร่แล้วนะใช่
ค่ะ มาเล่นเป็นบทนำแบบพระเอกนางเอกที่แบบว่าเป๊ะๆอ่ะดีอ่ะ
แต่บทมันได้ถูกไหมคุณบอกน้ำเซาะทรายเป็นเรื่องราวของครอบครัวสามีภรรยา
ค่ะ ใช่ถูก
ติดตามฮะ
คือ คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้พระเอกนางเอกบางทีก็ต้องมาอัพเล่นอายุให้เกินจริงอ่ะลองนึกภาพสมมุติว่าแบบน้องยาย่าอย่างเงี้ยเล่นเป็นแบบสาวออฟฟิศทำงานทั้งที่จริงๆเราก็รู้ว่าเธอยังเด็กอยู่ไง
ใช่ ใช่ มันก็ต้องมาปรับเปลี่ยนบทให้มันตามตามยุคตามสมัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมสมมุติว่าอย่างนั้นนะ
ครับ